สวัสดีครับผมคนอีสานบ่าวพันธุ์พื้นเมืองครับผม
เฮ็ดจั่งใดจั่งกินข้าว
ครับ มื้อนี้เมนูข้าวแลง ครัวบ้านๆครับผมครัวบ้านบ่าวหอยเด้อมื้อนี้ นี่ครับช่วงนี้ปลาสลิดระบาดครับผมมีบางบ่ออย่างเดียวครับผมปลาสลิด
บางพี่ก็มีอยู่เด้
บ่ บางปูบางพี บางบ่อล่ะครับผม นี่ครับปลาสลิด อยู่นี่สิมีแค่บางบ่อครับผม มีแค่บางบ่อนะครับลอกหนังพร้อมเด้ หนุ่มไซกะมลกำลังขมักเขม้นกับการลอกหนังพร้อมครับ ตึงหมื่นเดือนเดี๋ยว ใส่เวลานิดนึงครับ โอ้ ครับส่วนเพิ่นลอกออกแล้ว โอ้บีแตกขี้แตกเลยเตือน
เมนูหยังโอ้ไอ้บ่าว
ก้อยครับผมก้อยคั้นมดแดงเลย ครับทีมงาน คืนกับต้มส้มไก่ครับผม เซฟ มันโอเคอยู่แล้วเดี๋ยวเซฟ ใส่กระมุนใหญ่ถึกทหารครับผมฉายาเรา <laughs> ปลาสลิดกับซ้ำกันแล้วครับปลาขี้เดือดปลาขี้เดือดสิ อันนี้แซ่บกว่า
หน่อยกว่าหน่อย
บ่หมายถึงความแซ่บ
ซ้ำกัน
ซ้ำกันนะครับ นี่ครับพ่อครัวกำลังเฮ็ดครับผม เราไปเป็นทหารเรา อยู่เป็นพ่อครัวเลยครับเฮ็ดเซฟในอยู่ในกินให้ ในพลทหาร นะครับทุกๆคนพุ่นละ เฮ็ดหม้อกับกระทะทองแดงใหญ่พุ่นละครับผม <laughs> พงแดงพงแดงอยู่หั่น ครับกำลังได้เวลาฟักแล้วครับโอ้เพิ่นลอกหนังครับมันเป็นเนื้อล้วนๆเลย ฟัก เดี๋ยวผมจะ ต้ม ส่วนซี่โครงครับกับหนังกับหัว สดน้ำร้อนๆอีกแล้วครับมื้อนี้ กับก้อยปลาสลิดมีบางบ่อครับผม
เส้นเหลาไอ้เส้นมาม่าไว้ลั่นเส้นเหลาไว้สามขวดใน ตุนไว้ว่าซั่นตุนไว้ว่าจะล่ำเบิดเลยแล้วก็ไปเลยมื้อนี้ โทรศัพท์ ยังอยู่ในรถ
ขาดแต่ไข่ยัดให้ขาดครับผม อ่อน
บ่พื้นมัน เขาก็คักคือกันนะเขาก็เลย
ต้มสุม
กินเขายัง ของเราคนนี่ โอ้ยที่ต้นหาต้น
นี่ครับส้มมะขาม ขามเปียก ครับน้ำเดือดแล้วครับ ครับ
บ่เห็นเป็นป้านเห็นเสียห้ญ้าอยู่เนาะ
โอ ดีนี่คือใหญ่แท้ฮึ
บ่คือเก่าแต่ก่อนโอ้ยใส่ถุงมือ
ดีปลาแล้วนี่ครับโอ้เอาออกก่อนมันจะขมโพด
ขึ้นแท่งนั้นแซมโบ้ช่วงนี้ กินเหล้าบ่ได้แซมโบ้
ต่อไปก็เป็นแกโบ
ว่าสิเอาไปเอาไปไข่ปั๊บมือกูว่าสิมากูเข้ามามื้อนี้มึงจะบอกเขามาหามึงว่าสิเฮ็ดหยังมื้อนี้ ซุ่มในอยู่เถียงนามาได้สิลำนี่มืออยู่นี่สี่หาคน เศร้าลงคนก็บ่ทันแล้วไอ้เล่มึงสิไปไสว่าซั่นสิไปเบิ่งไข่ปั๊มเรากูจอดรถไปทางย่างเบิ่งไข่ปั๊มเฉยเนาะ มึงจะบอกแล้วเรื่อง
โอ้ดีครับ บ่าวไส้เพิ่น คั้นมดแดงเรียบร้อยโอ้ได้หลายตัวนี้ครับเนี่ย เห็นนะ ดี พอดี ก้อยแบบ นัวๆแซ่บๆในการเลยครับนี่ นี่ครับกำลังเดือด สดร้อนๆกับก้อยปลาครับผมมื้อนี้
เราอยู่นี่เบิด
นี่แหละครับขมอำลำครับผม เดี๋ยวลอกก้อยสูตรบ่าวไส้ครับผม นี่ครับก้อยปลาสูตรบ่าวไส้กับมุนครับ
ลวกผัก
เฮ้ย
เนี่ยเนี่ยเหมือนมาก ไม่10ตัว
แกยังไงเวลาตีหัวอ่ะ
ครับได้เวลาปรุงแล้วครับเนี่ย เข้าครัว
ตีขึ้นไหนวะ
ว่าไปเอายี่เฮียนเฮา
โอ้ยกูไม่กล้าไป
บ่เดี๋ยวเฮามีเอาดอก มันสิเผ็ด จ้าแล้วแต่เจ้าเลยจ้า นี่ครับ เป็นว่าข้อเดียวกันกับผมนี่ครับบ่าวไส้นี่ รสจัดจักหน่อย ผมชูรสบ่เน้นปานใดครับนั่น ขาวฟ้าเลย
นั่นล่ะไอ้กองห้องเลยบักห้าหนูเรื่องเขาบักห้ามันโผล่มาแม่ปวดตีเยอะเดี๋ยวมันหนากู
ครับบ่าวไส้เพิ่นจะไปโซ่ผมเป็น ต้มครับผม
กันถือไป เนี่ยบ่เห็น
มันทำอะไรทำหนึ่งเดียวบัว บัวมันบ่เห็น
โอ้ยพ่นพ่นนู่นมาเลยเฮ้ยเพื่อน
โอ้ก้อยปลาสลิดได้ครับนี่
อีหลีมันบ่ค่อยเห็นอีหลี
คั้นมดแดง
โว้ย บักมันเบามันบ่ไป บ่เห็นไปจักเที่ยมันเบาลายคือโอ้ยเห็นแต่คนไปแย่เดือดอยู่ไอ้ก็ได้
โอ้หลายครับผม เดี๋ยวจุ่มไว้
ไม่เป่งแพงหมดเลย
แม่ปิ้งมันหมกกระเช้า
ขายดีไม่บื้นกูเล่นก็ได้ว่าจะต้นหมักเมาของไอ้เล่อยู่ว่า มีแต่ห้างคำผีเนาะ
หัวที่รู้สึกมันหรือว่า
เจ้าเราแวะอยู่ว่าแม่
แล้ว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 
อีต่อไม่ลมปุ๊บจอดไปเลย ทำได้กินอันนี้
ไปไปเฮ้ยไปแม่พ่อพ่อเสิร์ฟแม่ซับสอกมาก
15
ใหญ่ครับ
เนี่ยเขาสูงไปถึงเกียร์มาครับ
นะครับมา โอ้เสพ
เออค่อยเอาว่ามันคือ
เสพไส้เด้อครับก้อยปลาเมื่อนี้สุดยอดเลย
สูงนะ
ตั้งแต่คั่วเลย
เออแต่ว่ามันสิตามอ้ายจริงๆนะ
ปล่อยมือก่อน
ก้อยปลาสลิดมีบางบ่อเหรอครับผม
เขาวัดดวงกัน
อืม
เบิ่งบัตรด้วยกันมันค่อยวนเงินถามเส้นเนาะ
ผู้พุ่นเขาทัก
พี่ยังมาผีมาผี
เขาบุญลอยกองหา
อืมติ๊บเขา
ยื้อเอา ผมเอาไม่ต้องยื้อหรอก
โอ้ยมึงกับมึงมือนี่เนาะ
โอ้ยได้
ครับ
มาครับมา
มาเด้อมาเด้อมาที่นี่เขาเรียกกันครับเนี่ยครับเบิ่งหนุ่มไส้ครับว่าเขาไก่หมูเนี่ยมันสิไก่ว่าซั่นหอยว่า
พูดไก่รถสิบล้อเลยบนหนา
โอ้เต็มเลย
แค่แขนงอยเนี่ย
ทำไปได้หนึ่งเดียว
มันก็มันไอเลิฟยูอีกแก
โอ้ดีครับแล้วซื้อก้อยปลามาลง
ปลาสลิดแซ่บอยู่
ไอ้การเลี้ย
สุดยอดสุดยอดครับผม
ไปมาเอาไปเอามาเอามากินเลยเนี่ย
ผมเซฟมาจาก ค่ายหยังเกาะ
ไข่รู้สี ไข่เลย
นี่ลงมาจากการเมฆผมไม่เห็น
บ่ ค่ายราม
เป่าทานอยู่ที่
ครับเอาเฮ็ดปานใดครับ ปลาเอ้ย ช่วงนี้เมนูปลาสลิดบ่อยอยู่ครับช่วง ผมไปปล่อยอยู่หนองหลายอยู่
ลอกหนังย่างดีเหมือนกัน
นุ่มแอร์เทิงบ่นะของอะไร
อันนี้นะเล็กเกินกัน จะกินคนเด้อ
ปากหวาน
ฟังรสชาติ
เฮ้ย
ห้ามเลย มีประโยชน์ ใบตูมฝรั่งมีอยู่อ่ะ
มีของเบิ้ลแล้วไอ้ตัว
บักไทยญี่ปุ่น
ใส่บ่ ต้นใบตูมฝรั่งวะ
ปลาเด็ด
ยังบ่มีบ่
ผมครับ
โอ้
อ๋อ ไข่
บ่มีเห็นหมดแล้วนี่
มันมี
วัดบ่มี
ในกองนุน ในกองนุนเอาเลยหัวเอิกเลย
ยังย่องหางไง รุ่นนี้
มีเจ้าของโหลทั้งนั้น
ครับ
เฮ้ยของเนี่ย
ครับ จากมือใดมาร่วมกับเจ้าของโลโลเลย
เท่าซุมื้อนี่ดอกเนาะใช่
ดูก่อน
เมี่ยงก้อยปลาเลยครับเนี่ย ใส่ผักคุณเลิศ
มันก่อนไงเนาะใช่
เปิดอีโหล
ไม่
แล้วกินมาแล้วครับ
กินลงวะกินมันก่อยปากกันนะวะ
โน้ตเด็ดเลย
มีเราไม่เราหอยอยู่หัวอยู่มากเลยก็ขวม <laughs> ว่าได้กินจ้อย
โอ้ ฝีมือดีเพื่อนกินแล้วครับมึง
หาย หายเลย เรียบร้อย สมบอกคุ้มเฮ็ดแต่ด่วนอยู่
ต้องมอไซค์จอดไว้ข้างๆอะ
แซ่บไปก่อน
นั่งอยู่มอไซค์
จ้า
สองเดือนแล้ว
ได้การนะครับผมก้อย
อันจำไม่ใช่หลังตู้เย็นก็บอกว่ากินกินเลยบอก
โอ้ย
มาแล้ว
เบิดล่ะ
บอก โอ้โหเป็นอย่าง กากหมูกากหมีจ้ะแซวอยู่
โอ้เจ้าอยู่เบิด
น้ำดีอยู่อาจารย์
เด้อ
น้ำเย็นอยู่
เออ
เด้อ
บ่เย็นบ่
ไปเบิ่งเลยนะ
จะไว้เสียเรื่องนี้
อยู่อีก
เบิ่งเสีย
นั่นละ โอ้ยใส่สุดกูว่านี่
บอกยังวันบอกจังเลย
มือดิ
ช่วงว่าพี่เพจพี่เพจเนี่ย ใส่ไปยืนทานใส่บาตรเนาะอยู่จังหวัดเนี่ยพระบ่กล้าย่างมาบาตรเห็น ว่าพี่เพจพี่เพจอยู่วัด
ได้บอกเขาซามาดิ
จะเจอเลยดิ
ในการครับ เมนูข้าวแลงเสพไส้หมื่น
คือจอยเขาจอยเขาเนี่ย
ในการครับ
คนอ้วนก็รอแต่มันลงพุ่งจากบอก
แต่มันบ่มีพุ่งจ้อยอยู่เนาะ
มามาที่สิ้นเดือนสิ
นี่ครับเดี๋ยวรอซิมฝีมือบ่าวไส้ครับผมเพิ่นสิเฮ็ดก้อยปลาโอ้ยบ่แม่น แก้วบองปลาร้าสับครับผมสูตรบ่าวไส้เพิ่นว่าเขาเจ้าได้
ขอเสียบเลยว่ะ
ห้ามล้างทิ่มได้ว่าซั่นเขาเจ้าจะบอก สายาห้ามล้าง
ให้ด้วยนี่
เออ
ตำให้เย็นได้ใส่เย ตามร่างสีอย่ามาด้วยเขียว
สนใจติดต่อได้นะครับเด้อ สั่งได้ครับผม หนุ่มไซ ปลาร้าสับ ปลาร้าบอง
ปลาจะมายังไงเธอก็กินบ่หมดหรอ
กินซดน้ำ ตอนเนื้อมันอยู่ก้อยพี่เดี๋ยวเนาะ
เจ้ามาสั่ง
เพิ่นคุยว่า โอ้ย แจ่วบองถ้วยมื้อคืนเดี๋ยวว่าซั่น
ไฟแถวชลบุรี
อย่าฟ้าวไปล้างถิ่มเด้อว่าซั่น เขาเจ้าถามหาเลยเนาะ
น้ำเด็กกันอยู่เนี่ย
อยู่ในอันซ้ำก็ยังได้ก้อยไว้ถุงมกก็ได้ ใส่ใบตอง
ก็เลยไปหาสิได้
นี่ครับ
โอ้ ขึ้นละ 100 200 กว่าโล
แซ่บๆ อีกแล้วครับ เมนูข้าวแลงทีมงานครับผม มื้อนี้อยู่บ้าน
เอาขึ้นวาง
บ่าวหอยครับผม บนบ้าน
ไปบ่คือสดแจ้งแกะเท่านั้นอยู่
อยู่ดีมีแฮงกันทุกคนครับ ร่ำรวยครับผม สวัสดีครับผม เดี๋ยวกินข้าวแล้วก็แยกย้ายกันไปนอนครับผม ในช่วงเคอร์ฟิว
ทำไมโยไปกว่าไป
สวัสดีครับ
ก็ได้อยู่นี่
ตอนนี้